สวัสดีครับ นี่คือรายการตะลุยกำปั้นกับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับเจอเป็นประจำครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย2ครึ่งถึงบ่าย3ที่นี่ที่เดียวนะครับ T Sports Channel สถานีทีวีกีฬาแห่งชาติของการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแน่นอนครับว่ารายการตะลุยกำปั้นหลาย ๆ เทปที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับชมไปแล้วว่าแหมเราเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเพื่อจะนำเรื่องราวดี ๆ ของค่ายมวย สะท้อนออกมาทางตัวนักมวยเทรนเนอร์หัวหน้าคณะ หรือว่าบุคคลในวงการมวยต่าง ๆ นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่ามวยนี้ ไม่ใช่แค่เป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ แต่ว่ามันคือศาสตร์ของแผ่นดินและก็ศิลป์ของประเทศนะครับที่สะท้อนออกมาให้เห็นในหลากหลายแง่มุมครับ ก็แน่นอนครับวันนี้ก็เราจังจะเดินทางไปที่ค่ายมวยค่ายหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีครับค่ายมวยค่ายนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ายมวยเก่าแก่อีกค่ายหนึ่งนะครับที่อยู่ควบคู่กับวงการมวยมากว่า 30 ปีแล้ว ค่ายมวยค่ายนี้นะครับเกิดจากความชื่นชอบของ คุณพ่อ ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็แกชื่นชอบมวยไทยมากสุดท้าย พอมีลูกก็ลูกทุกคนนี่ต่อยมวยหมด ค่ายมวยค่ายนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้ลูกเนี่ยชกมวยนะครับ ลูกทุกคนก็สืบทอดมานะครับตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อแม้ว่าวันนี้คุณพ่อจะไม่อยู่แล้วนะครับ แต่มวยไทยยังอยู่เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักกับค่ายมวยสิงห์คลอง4นะครับที่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับค่ายมวยค่ายนี้แหมหลายคนพอได้ยินชื่อแล้วคิดว่าอยู่ที่ปทุมธานีไม่ใช่นะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับแล้วคำว่าสิงห์คลองสี่นี่มาจากไหนอ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ก็เต็มอิ่มนะครับวันนี้ทั้งเรื่องราวในช่วงแรกที่นำเสนอไปค่ายมวยสิงห์คลองสี่ค่ายมวยในตำนานที่มีที่มานะครับจะเรียกว่าเป็นค่ายมวยที่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ได้นะครับวันนี้มาถึงลูกคนสุดท้ายแล้วคือลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ลูกนิมิตเองก็อยู่ในช่วงท้ายๆบั้นปลายอาชีพแล้วนะครับสุดท้ายค่ายมวยค่ายนี้จะกลายเป็นตำนาน หรือว่ายังคงมีผู้สืบทอดต่อไปอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ในใจผมเองก็อยากให้มีผู้สืบทอดต่อไปนะครับเพราะว่าแหมค่ายมวยค่ายนี้คนในค่ายรวมไปถึงนักมวยก็มีความน่ารักมากนะครับ รวมไปถึงช่วงที่ 2 ไฮไลท์ของหมัดหมัดมวยมวยนะครับก็ได้ชมกันไปครบแล้วนะครับเต็มอิ่มทุกอรรถรสเป็นการเปลี่ยนอารมณ์นะครับในเรื่องของมวยนับมวยน็อกที่เรานำมาเสนอจากเวทีมาตรฐานทั้งราชดำเนินและก็ลุมพินีก็ขอบคุณผู้บริหารด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อคู่มวยมาให้ ส่วนช่วงสุดท้ายนี่น่าสนใจนะครับผมเองได้ไป ถามเสียงสะท้อนจากผอ.เดชใจกล้าในเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าข่าวดีที่เกิดขึ้นในการที่มวยไทยได้ไปบรรจุในกีฬามหาวิทยาลัยโลก ซึ่งเป็นกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาปัญญาชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่เป็นสัญญาที่ดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีนโยบายออกมา หรือว่ามีโครงการมีแนวคิดออกมาว่าอยากจะบรรจุมวยไทยเข้าสู่โอลิมปิกเกม ผมว่านี่อาจจะเป็นก้าวแรกก็ได้นะครับ ที่เราจะไปยืนอยู่ตรงนั้น แน่นอนครับว่า การที่นักมวยไทยไปชนะนักมวยต่างชาติ อันนั้นไม่ใช่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่การที่มวยไทยไปครองใจคนทั้งโลกมากกว่า อันนั้นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ และวันหนึ่งผมหวังว่าจะเห็นมวยไทยไปอยู่ในกีฬามหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิกเกมครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยผู้ว่าสกลมณพงศ์รองจุกสังเวียนบุญโต และผอ.เดชใจกล้าครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าที่นี่ที่เดิมนะครับ T Sports Channel ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือรายการตะลุยกำปั้นกับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้เวลาบ่าย 2:30ถึงบ่าย 3ทาง T Sports Channel สถานีทีวีกีฬาแห่งชาติของการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับรายการของเรายังคงเดิมนะครับมีหลากหลายมีทั้งเนื้อหาที่อัดแน่นรวมไปถึงความสนุกความมันหลากหลายอารมณ์หลากหลายรสชาติหลากหลายอารมณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกที่ไปเยี่ยมค่ายมวยไทยช่วงที่2มีไฮไลท์มวยน็อกจากราชดำเนินลุมพินีมาให้แล้วก็ช่วงที่3นี่เป็นเรื่องราวที่จะเป็นเน้นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับพรบมวยสักนิดรวมไปถึงเรื่องราวของมวยในกระแสในประเด็นต่างๆด้วยนะครับแน่นอนครับว่าเทปนี้ทีมงานของเรายังเดินทางไปที่ค่ายมวยนะครับก็เที่ยวนี้เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับดินแดนลูกหลานย่าโมนะครับเราไปกันที่อำเภอปากช่องครับไปที่ค่ายนี้เราไปเก็บบรรยากาศทุกอย่างมานะครับรวมไปถึงมุมมองต่างๆแล้วก็แง่มุมดีๆที่จะเอามานำเสนอต่อจากนี้ไปนะครับค่ายมวยค่ายนี้ชื่อว่าค่ายมวยสอเสือเพชรแล้วก็ค่ายมวยสอแก้วเกล้านะครับซึ่งเป็นค่ายมวยน้องใหม่ที่เกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่มีความชื่นชอบในมวยไทยนะครับ ผู้ใหญ่ท่านนี้เคยล้มลุกคลุกคลานมาเยอะแต่ว่าถึงวันนี้พอมีสตุ้งสตังพอเป็นเศรษฐีย่อมๆขึ้นมาเขาก็พร้อมที่จะเอาเงินเนี่ยมาทุ่มให้กับนักมวย เพื่อที่จะเห็นเด็กคนหนึ่งนะครับเติบโตจากมวยไทยแล้วก็มีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับค่ายมวยค่ายนี้ต้องบอกว่าแหมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแต่ว่าก็มีความโอ่อ่างในตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับนักมวยในค่ายนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักมวยในค่ายนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นนักมวยที่มาจากค่ายศิษย์จ่ากุ้งก็มาอยู่ที่ค่ายนี้รวมไปถึงนักมวยน้องใหม่ที่เกิดขึ้นที่ปลุกปั้นขึ้นมาครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ไปทำความรู้จักกับค่ายมวยสอเสือเพชรและก็สอแก้วเก้าให้มากยิ่งขึ้นครับ แน่นอนครับว่าคนมวยอยากทราบที่สุดนะครับคือแผนงานและก็โครงการการพัฒนาที่จะก้าวต่อไปในวงการมวยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเทปเราออกอากาศในช่วงที่ยังอยู่ในช่วงของ ในห่วงเวลาของปีใหม่นะครับแล้วก็ที่นำเสนอไปแล้วก็ผอ.เดชใจกล้าได้พูดถึงแผนงานในการพัฒนามวยในปี 59 มีแผนงานที่คงเดิมนะครับแล้วก็มีแผนงานที่ต่อยอดมาปีต่อๆไปแล้วก็เป็นมีแผนงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโปรเจกต์ที่น่าสนใจหลายโปรเจกต์นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นที่ผอ.เดชพูดมาเพราะว่าจะทำให้วงการมวยเดินหน้าต่อไปนะครับส่วนที่ชำรุดส่วนที่ต้องซ่อมแซมก็จะซ่อมแซมกันต่อไปส่วนที่พัฒนาก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในเรื่องของรายการตะลุยกำปั้นนะครับทั้งช่วงแรกที่เราเดินทางไปที่ค่ายมวยที่อำเภอปากช่องซึ่งถือว่าเป็นค่ายมวยค่ายหนึ่งที่มีแนวความคิดมีนโยบายการทำมวยที่ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับรวมไปถึงไฮไลท์มวยที่นำมาฝากกันจากราชดำเนินและก็ลุมพินีโดยเฉพาะที่คัดมาส่วนใหญ่จะเอามาแต่มวยน็อก ที่เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อจะเพิ่มอรรถรสในความมันให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับมีนัดกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 ทางช่อง T Sports Channel สถานีทีวีกีฬาแห่งชาติของการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้ก็ขอบพระคุณผอ.เดชใจกล้านะครับขอบพระคุณรองจุกสังเวียนบุญโตแล้วก็ขอบพระคุณผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือผู้ว่าสกลวรรณพงศ์นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่ตามมารับชมครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีพร้อมกับทีมงานทุกคนลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ